สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันเช่นเคยนะครับกับ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ อันนี้ผมจะมาเสนอ รีวิวนะเกี่ยวกับเรื่อง ขนมในตำนานแล้วกัน เห็นหน้าเห็นตาแล้วก็พอจะพอรู้เรื่องขนมขนมอะไรนะครับ คือเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะขนมแบบนี้นะครับ ก็คือ เป็นขนมอะไรขนมปังไส้สับปะรดใช่ไหม เอิญเมื่อสักสองสามวันที่ผ่านมาผมไปที่บิ๊กซีนะครับ แล้วก็ ไปเห็นแพ็กเกจ เกี่ยวกับ ขนมตัวเนี้ยเออมันน่ามันน่าสนใจดีนะแพ็กเกจเขาทำออกมาแบบสวยครับนะแพ็กเกจสวยมากๆเลย สีสันอะไรก็แล้วแต่นะ ดูแล้วดูมันน่าซื้อน่าน่ากินนะ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นขนม หน้าตาธรรมดาธรรมดานะ ที่เราเห็นใส่ในปี๊บขายกินนะตอนเราเด็กๆเรากินขนมนี้ใส่ปี๊บใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ว่ามาแบบแพ็กเกจใหม่นะมาเป็นถุงอย่างนี้เลยนะ สวยจริงๆนะครับ และราคาก็ไม่แพงด้วย นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมว่ามันอร่อยแค่ไหนนะครับ และข้างในหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันนะว่าข้างในมันเป็นยังไง แพ็กเกจนี่ทำออกมาสะดวกมากเลยนะครับ เพราะว่าเออมันมีที่ฉีกให้นะ ข้างๆเนี่ยรอยฉีกนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาเนี่ยสามารถแกะกินได้แล้วสิ่งที่ผมประทับใจมากๆเลยนะครับ คืออะไร แพ็กเกจด้านใน เห็นไหมครับ คือเขาจะทำให้เอาแบบ ชิ้นละอันชิ้นละอัน แล้วก็อยู่ในซองพลาสติกซีลแบบสุญญากาศแบบนี้นะครับ ทำสะอาดมากเลยนะ น่ากินด้วยนะครับอ่ะ แล้วก็เราดูกันแล้วกันว่ามีกี่อันนะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ทั้งหมดมีสิบเอ็ดชิ้นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสิบเอ็ดอันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่าเป็นยังไงนะครับ รสชาติมันนะ แกะ ขนมบางยี่ห้อเนี่ยเป็นซีลมาอย่างเงี้ย แกะบางทีแกะลำบากมากเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวนะลองแกะดู เออ แกะง่าย นะครับ แกะง่ายมากเลย นะครับ แล้วก็จะลองกินดูนะ อืม อร่อยครับ หวานไม่มาก กลมกล่อม คือถ้าเป็นบางบางยี่ห้อเนี่ยบางเจ้าเนี่ย ไส้สับปะรดกวนเนี่ยเขาจะหวานแบบหวานมากเลยหวานแบบหวานปี๊ดเลย บอกว่าหวานแสบไส้อะเออแต่อันนี้รสชาติกลมกล่อมหวานกำลังดีนะครับ แล้วก็ เนื้อขนม เนื้อขนมปังก็ ไม่แข็งกินได้ ทุกอย่าง ลงตัวหมดเลยนะครับขอบเกี่ยวกับ ตัวขนมปังไส้สับปะรดอันนี้นะครับก็ อันนี้ แนะนำนะครับเพื่อนที่ ชอบคอขนมปังนะ พวกขนมปังสอดไส้หรืออะไรเงี้ย ยี่ห้อนี้ผมว่าอย่าพลาดนะครับ หาสามารถหาซื้อได้ในบิ๊กซีนะครับในราคาถุงเนี้ย สิบสองบาทเอง โคตรถูกเลยสิบสองบาทนะครับ มีทั้งหมดสิบเอ็ดอันก็ตกอันละบาทหน่อยๆ ก็กินได้นะครับกินเป็นอาหารเช้ากินกาแฟอะไรเงี้ยอันนี้ผมก็แนะนำนะครับอันนี้ลองให้เพื่อนที่ใครอยากชอบขนมแนวนี้นะครับยี่ห้อนี้นะ มันเริ่มมากินว่ามินิ มินิพายแอปเปิลนะ บิสบิสกัตเหรอบิสกิตหรือเสียนะอร่อยพอดีคำก็อันละอันอันละอันนะหน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้แหละนี่แหละครับรูปร่างหน้าตาของ product นี้ก็โอเคคลิปนี้ฝากกันไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบคอขนมปังแบบนี้นะครับลองกินดูแล้วกัน แล้วคราวหน้าเกิดผมมี อาหารอะไรแปลกๆน่ากินน่ากินผมจะมารีวิวให้ชมกันต่อนะครับโอเคครับสวัสดีครับ